สวัสดีจ้าพี่น้อง พ้อกับแอ้วเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็มา
ได้หน่อไม้ไร่
ถางหญ้าป่าอ้อยเนาะจ้ะ
ค้างไห้
มานำกันก็ประมาณ
แกงสวยเนาะจ้ะ
ห้าหกคนเนาะจ้ะพี่น้อง
เอาเคียงแกงมาอยู่
มื้อนี้ฮอดยามมื้อสวยเนาะจ้ะ ก็เลยพากันมาพ้อกอหน่อไม้อยู่ข้างป่าอ้อยเนาะจ้ะ จ้ะ ก็เลยว่าสิเอาไปแกงมื้อสวยเนาะจ้ะ พอดีพากันเอาเคียงแกงมาพร้อมเนาะจ้ะ ก็ว่าสิพากันแกงเนาะจ้ะ ก็เนี่ย ก็มีแต่หน่องามๆ เนาะจ้ะ หน่ออวบๆ ขาวๆ เลยจ้ะพี่น้อง กะมื้อนี้ก็สิเฮ็ดแบบรวดเร็วเนาะจ้ะ จักๆๆ ให้หน่อไม้เป็นเส้นน้อยๆ เนาะจ้ะพี่น้อง เวลาต้มเขาจั่งจืดเร็วเนาะจ้ะ ว่าเราต้องทำเวลาเนาะจ้ะ ตกบ่ายมาก็สิได้ลงไปถางหญ้าต่อเนาะจ้ะ ก็ให้ยายติ๋มเนาะจ้ะ เป็นผู้จักหน่อไม้เนาะจ้ะ เพิ่นเฮ็ดเซียนคักจ้า ตอนแรกแอ้วเฮ็ดเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดซ้าบ่ทันใจเพิ่น เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดเอาเองเนาะจ้ะ <laughs> เบิ่งเพิ่นเฮ็ดเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราก็สิเอาไปต้มเนาะจ้ะ บัดนี้จ้ะ เป็นเตาโบราณเนาะจ้ะ ในป่าในดงบ่ได้เอาเตามานะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเป็นไม้ฟืน แล้วก็เฮ็ดเป็นไม้งามสองข้าง เอาไม้เสียบหม้อเข้าไปนะจ๊ะ เอาหม้อตั้งนะจ๊ะพี่น้อง ดังไฟเรียบร้อยนะจ๊ะ เอาหม้อข้างจ้ะ เป็นหม้อแกงหน่อไม้เฮานะจ๊ะ เดี๋ยวเฮาสิลวกหน่อไม้ให้มันจืดก่อนนะจ๊ะพี่น้อง จ้ะ จืดแล้วเฮาก็มาตำหมากพริกใส่นะจ๊ะ น้ำจะนางก็เฮาก็ย่องมาแต่บ้านนะจ๊ะ หมากพริกสดตำใส่นะจ๊ะ มักเผ็ด มักบ่เผ็ดก็แล้วแต่นะจ๊ะพี่น้อง เฮาก็สิปล่อยหมากพริกลูกโดดลงไปอีกนะจ๊ะ
ไฟ ไฟ
จ้ะ มื้อนี้ก็ยายแต้นก็
นอนหลับนอน
โชว์ฝีมือตำบักหุ่งนะจ๊ะ
ตื่นขึ้นมาแล้วก็
แกงหน่อไม้ ถึงตำบักหุ่งจ้ะ มื้อสวยเฮานะจ๊ะ เข้ากันปานหยังจ้ะ ปะเนี่ยพี่น้อง
กิน
นำกันหลายคนแซ่บจ้ะ เรียบร้อยนะจ๊ะ ฟดบัวๆ แล้วจ้ะ ผักเนาใส่ลงไปนะจ๊ะพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายนะจ๊ะ หอมนะจ๊ะ บัดนี้ โอ้ย กลิ่นหอมโชยไป มันอยู่หนทางไง เพิ่นก็สิได้กินเนาะจ้ะพี่น้อง เตาโบราณเฮาเนาะจ้ะ เสร็จเรียบร้อยก็ตักใส่ถ้วยเนาะจ้ะ มากินซุมกันเนาะจ้า กินเสร็จแล้วก็ได้ลงไปเฮ็ดงานต่อนะจ๊ะ
พี่น้อง เอาเคียงปรุงใส่นี่นะ นี่ พอดีเป๊ะเลยวะ
ซิมตำส้มเจ้าของแล้วจ้ะ บุ้ย แซ่บว่าซั่นเพิ่นว่า นี่ยายพัดนะจ๊ะ
นี่แล้วบ่แอ้วเอาชูรสใส่ไว้นะ
พอให้
คือจังบ่นัว
ยายติ้มเป็นคน
ให้เพิ่นซิมให้เบิ่งนะจ๊ะ
อ้าม
เข้าปากไปแล้วจ้ะ เบิ่งว่าเพิ่นสิว่ารสชาติเป็นจังใด
เค็ม บ่นัวก็บ่นัว เอาชูรสใส่
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีจ้า